สวัสดีจ้าวันนี้จะมาแนะนำสบู่นะคะ เป็นสบู่ที่บำรุงแบบแน่นๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นสครับนะคะสครับบวกกับมาร์กมาร์กวิตามินบำรุงผิวนะคะอัดอยู่ในก้อนเดียวกันเลยเห็นไหมคะ ก็เราจะใช้ด้านสีน้ำตาลที่มีความสครับเป็นกากกาแฟด้านนี้นะคะ มาใช้สครับกับผิวที่หยาบคล้ำอย่างเช่นศอกข้อพับ หรือว่ารักแร้นะคะ คอดำรักแร้ดำเอ่อผิวที่มีความด้านหยาบนะคะ เราสามารถเอาด้านนี้นะคะ ด้านเอ่อกากกาแฟเนี่ยสีน้ำตาลนะคะ มาสครับกับผิวได้เลยนะคะ เอามาถูกับผิวได้เลยนะคะตอนนี้เราก็จะสาธิตให้เพื่อนๆดูนะคะก็เราจะล้างผิวก่อนนะคะ ให้ผิวเปียกน้ำจากนี้เราก็จะมาถูสบู่ให้เกิดฟองนะคะ เราจะเบนสบู่ให้เกิดฟองอ่าเปิดหน้าผิวสบู่ก่อนนะคะ ให้เกิดฟองเสร็จแล้วเราก็จะเอาฟองสบู่มาฟอกกับผิวทำไมเราต้องทำให้มันเกิดฟองนะคะ เพื่อให้วิตามินที่อยู่ในสบู่แตกตัวด้วยค่ะเพื่อนๆ แล้วมันจะเป็นฟองแบบละมุนอ่อนๆนะคะ ตัวนี้เพราะว่าเป็นสบู่ที่เน้นการบำรุงนะ เราจะมาถูกับผิวแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือเทคนิคแรกนะ คือการถูสบู่จากในมือแล้วมาฟอกตัวแบบพื้นฐาน แบบขั้นตอนที่สองคือนำสบู่มาถูกับผิวได้เลยค่ะเพื่อนๆ เด็ดมาก และไม่ต้องกลัวว่าผิวจะระคายเคืองเลยนะคะ เรามีด้านอ่อนกับเออด้านหยาบนะคะ เราสามารถใช้ด้านอ่อนนะคะ ในการถูผิวที่บอบบาง และเราก็มีด้านหยาบนะคะ ที่สามารถมาสครับกับผิวที่เออหยาบนะคะ ผิวที่คล้ำแล้วก็แน่นนะคะ เราสามารถใช้สบู่ในก้อนเดียวนี้ ในการสปาตัวนะคะ ในการบำรุงอยู่ในก้อนเดียวเลยนะคะตัวเราก็จะฟอกแบบนี้นะคะ ฟอกจนฟองขาว ฟองเนียน ฟองละเอียดแบบนี้นะคะ เราก็รู้สึกได้ว่าผิวเราจะเงาขึ้นนะคะ ผิวเราจะเงาขึ้นเพราะ ฟองเข้าไปทำงาน วิตามินเข้าไปทำงาน เข้าไปเปิดผิว เข้าไปบำรุงผิวเลยนะคะ รู้สึกได้ว่าผิวนุ่ม ผิวใสนะคะ ผิวแข็งแรงขึ้นนะ เราก็จะถูไปแบบนี้นะคะ เนี่ยพอยิ่งถูฟองก็ยิ่งขาว ขาวและเนียนละเอียด และรู้สึกได้ว่ามันซึมเข้าผิวจริงๆนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะมาล้างให้เพื่อนๆดูเลย แล้วก็ได้เห็นผิวของเรานะคะ เห็นความใสความเงาของผิวนะคะ อันนี้หลีก็ใช้มาได้อาทิตย์กว่าแล้วนะคะสำหรับสูตรนี้สูตรใหม่ที่เพิ่มวิตามินแบบแน่นๆนะคะ แล้วก็จะล้างล้างให้ดูนะคะล้างออกง่ายมากนะคะ เพื่อนๆที่ใช้สบู่ที่ปกตินะ ที่เคยแบบฟอกแค่แบบฟอง เพื่อมาชะล้างนะคะ แต่ตัวนี้ฟองมันอาจจะไม่เยอะ ไม่เป็นฟองแบบเออฟองใหญ่ๆ อันนี้เป็นฟองละเอียดนะ เราก็จะใช้เน้นมาสครับผิวแล้วก็มาบำรุงผิวแบบนี้ เห็นไหมคะจะได้ความเงาความใส อันนี้คือผิวที่คือใช้มาได้หนึ่งอาทิตย์นะคะ เนี่ยก็จะให้เพื่อนๆดูความเนียนความใสนะคะ จะเป็นศอกที่เคยด้านนะคะ ศอกที่เคยด้านที่เคยคล้ำมันก็จะเงาใสขึ้นนุ่มนวลขึ้นนะคะ ใครที่มีรักแร้ดำคล้ำนะคะ ก็ลองเอาไปขัดสครับแล้วก็บำรุงดูนะคะ ผิวก็จะเนียนนุ่มใสขึ้นมา